ถือว่าเส้นตาย 8 เดือน 8 เนี่ยถูกทำลายไปแล้วหรือยังคะ
เส้นตายก็หมายความว่าคุณจะเอาไม่เอานะครับก็ถือว่าเส้นตายเนี่ยจบแล้วถ้ามีข้อตกลงแล้วว่าจะเป็นยังไงก็ว่ากันตรงนี้ มันก็มีทางเลือกอยู่2ทางเท่านั้นเองขณะนี้ก็คือว่าให้ปูตินเนี่ยหยุดสักแค่นี้ดินแดนที่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นปูตินเขาไม่จบแค่นี้เขาอยากจะได้ดินแดนที่ได้บุกไปแล้วเนี่ยก็อยากได้ทั้งหมดเพราะว่าทางปูตินก็จะบอกว่าแคว้นต่างๆเนี่ยได้ไปมีชื่ออยู่ในรัฐธรรมนูญของเขาแล้วซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูใจของเซเลนสกี้แล้วก็ของยูเครนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยากจะได้อีกฝั่งหนึ่งตอนตะวันตกของแม่น้ำดานิโปรไว้อย่างน้อยตรงนั้นพื้นที่รัสเซียยึดเขาก็ไม่คงไม่ว่าอะไรคงจะปล่อยไปเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีคนพูดภาษารัสเซียแล้วโอกาสที่รัสเซียจะไปบุกยุโรปอีกรอบหนึ่งมันก็อาจจะยังมีง่ายขึ้นเพราะทรัพยากรเขามีอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางปูตินเนี่ยจะหยุดแค่นี้ไหมเพราะเขาถือว่ายุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบการสงครามบุกนิดเดียวก็จะยอมแพ้ละ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ อาจารย์คะถือว่าเส้นตาย 8 เดือน 8 เนี่ยถูกทำลายไปแล้วหรือยังคะหรือว่ายังต้องลุ้นอยู่เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาวันที่ 8 ของอเมริกาอีก 6 ชั่วโมงค่ะอาจารย์
แต่ตอนนี้ก็ถือว่ามีข้อตกลงแล้วไง ถ้ามีข้อตกลงแล้วว่าจะเป็นยังไงก็ว่ากันตรงนี้ เส้นตายก็หมายความว่าคุณจะเอาไม่เอาคุณจะขยับตัวไม่ขยับตัวตอนนี้เขาก็มี คล้ายๆว่าข้อตอบรับแล้วว่าจะทำการ พูดคุยเรื่องของการหยุดยิงนะครับก็ถือว่าเส้นตายเนี่ยจบแล้ว ก็เหลือแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ไอ้ที่ว่าจะพูดคุยกันเนี่ย จริงๆมันน่าจะเป็น3ฝ่ายนะเท่าที่อ่านข่าวอยู่ยังเป็น3ฝ่ายอยู่แต่ว่าถ้าปูตินเขาปรารถนาที่จะคุยเป็นการเฉพาะตัวกับทางทรัมป์ก็ว่ากันไปเพราะว่า รัสเซียจะเป็นจะต้อง มีข้อแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมให้กับสหรัฐเพราะสหรัฐเนี่ยแสดงตัวให้ชัดเจนว่า จะไม่ยอมแล้ว ในกรณีที่ขึ้นภาษีให้อินเดียนี่โมดีนี่ลำบากมากเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องเลือกเอาระหว่าง เขาจะ ประคองเศรษฐกิจเขาได้ยังไงถ้าน้ำมันมันแพงขึ้นมาจะประคองได้ยังไง กับขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเขาไม่เอาน้ำมันของรัสเซียเลยเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า มันผูกพันด้านเศรษฐกิจค่อนข้างมากนะครับดังนั้น ไอ้ตัวอย่างของรัสเซียที่เพิ่ง ของอินเดียเนี่ยเพิ่งแสดงออกมาเนี่ย ผมคิดว่าทำให้รัสเซียนี่เขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยละต้องคุยจริงๆจังเพราะเดิมเนี่ยพูดยังไงก็ได้แล้วทำก็จะยืดเวลาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับตอนนี้น่าจะเข้าข่ายว่าจะต้องว่ากันจริงๆจัง แล้วรอบนี้นี่ทางทรัมป์เนี่ยเนื่องจากว่าได้แรงกดดัน จากทางสหภาพยุโรปก็ส่วนหนึ่งกับทางตัวของวุฒิสมาชิกในสหรัฐก็ส่วนหนึ่งแล้วก็แม้แต่ที่ตัวของภรรยาท่านอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องจบ แล้วตัวทรัมป์เองก็ต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่างานนี้ต้องจบ เพราะว่าถ้าไม่จบเนี่ยต้องใช้กำลัง มันก็มีทางเลือกอยู่2ทางเท่านั้นขณะนี้ก็คือว่าให้ปูตินเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ให้ปูตินเนี่ยหยุดสักแค่นี้ นะแล้วก็ดินแดนที่ได้แค่ไหนก็แค่นั้น นี่ปูตินเขาไม่จบแค่นี้เขาอยากจะได้ดินแดนที่ได้บุกไปแล้วเนี่ยเพิ่มไปจนครบสมมุติว่า ภาคอีสานกันแล้วกันนะครับบุกไปถึงโคราชเนี่ยก็อยากได้ทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะที่โคราชนะต้องการได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยหรือว่าบุกมาที่อะไร อาจจะมาที่จังหวัดเลยแต่อยากได้ อีสานทั้งหมดเนี่ยคือแนวคิดของปูตินก็เป็นอย่างนั้นซึ่งตรงเนี้ยผมเชื่อว่าทาง สหรัฐเนี่ยจะต้องไปชั่งใจว่าจะยังไง เพราะว่าตัวของสหรัฐเอง เขาก็อยากที่จะจบงานนี้ แล้วทางปูตินก็เชื่อว่าจะต้องไปคุยให้สหรัฐเนี่ย ไปกดดันให้ทาง ยูเครนเนี่ยยอมยกแคว้นต่างๆให้ มันก็จะออกถ้าจะจบเนี่ยจะจบได้แค่นี้ ไม่ได้จบไปกว่าไกลไปกว่านี้แล้วเป็นไปไม่ได้ที่ทางรัสเซียจะถอนออกเพราะว่าทางสหรัฐเข้ามาแทรกแซง คือถ้าสหรัฐไม่แทรกแซงแล้วปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยอีกสักพักนึงรัสเซียจะไปไม่ได้เอง นะครับแล้วก็ต้องถอยไปเองแต่เมื่อสหรัฐเข้ามาแทรกแซงแล้วเนี่ยก็ต้องหยุดจุดใดจุดหนึ่ง จุดใดจุดหนึ่งก็มีแค่สอง step ก็คือ step แรกหยุดเท่าที่มี หรือยอมทั้งหมดเพราะว่าทางปูตินก็จะบอกว่า แคว้นต่างๆเนี่ยได้ไปมีชื่ออยู่ในรัฐธรรมนูญของเขาแล้ว นะครับอย่างซัปโปริเซียเนี่ยเขายังข้ามน้ำมาไม่ได้ยังข้ามแม่น้ำดนิโปรมาไม่ได้แต่เขาก็บอกว่าขอทั้งหมดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูใจของ เซเลนสกี้แล้วก็ของยูเครนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยากจะได้ อีกฝั่งหนึ่งตะวันตกของแม่น้ำดนิโปรไว้อย่างน้อยตรงนั้น นะแล้วคือพื้นที่ที่เขารัสเซียยึดเขาก็ไม่คงไม่ว่าอะไร คงจะปล่อยไปเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีคนพูดภาษารัสเซียแล้ว แล้วก็มีคนพูดภาษายูเครนก็อยู่จริงแต่เขาก็ห้ามใช้ภาษานั้นแล้ว แล้วก็จะใช้วัฒนธรรมของรัสเซียเข้ามาโดยถือว่าเป็นรัสเซียใหม่ นะครับดังนั้น ข้อตกลงเนี่ยมักน่าจะออกเป็น บางส่วนหรือทั้งหมดของแคว้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ปูติน จะต่อรองกับทางสหรัฐและสหรัฐก็จะไปต่อรองกับทางยูเครนอีกทีหนึ่งเพราะถ้าพูด3ฝ่ายเนี่ยอาจจะไม่จบเขาก็จะ มีข้อเสนอให้ทางสหรัฐรู้สึกว่าเขาจะจบงานได้แล้วเขาจะได้ชื่อเสียงแล้วเขาก็จะไปกดดัน ยูเครนให้ยอม นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่ายูเครนเนี่ย ถ้าจะจบก็ยอมได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของพื้นที่ที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาก็ใช้คนของคนที่ยังฝักใฝ่ยูเครนเนี่ยก่อการร้ายไป มันก็จะกลายเป็นสงครามอสมมาตรไปก่อการร้ายระเบิดนู่นระเบิดนี่ไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ก็ยังทำกันอยู่นะครับ แต่ว่ารัสเซียก็จะปลอดภัยขึ้นในแง่ของการที่ไม่โดนโจมตี ก็จะถือว่าจะจบงานนี้ได้นี่ก็คือ น่าจะเป็นภาพรวมที่สหรัฐอยากจะเห็น แต่ผมก็พูดตรงไปตรงมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเข้ามาแทรกแซงการเจรจาโดยที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของการรบเนี่ย มันก็จะนำไปสู่การรบอีกรอบจนได้ นะครับแต่ว่าโอเค อยากได้ Nobel Prize ก็ให้ท่านไป นะแล้วเสร็จแล้วก็กลับมาใหม่อีกรอบนึงก็เป็นอีกเรื่องละคนละประเด็นละ ได้ก็ได้ไปลบก็ลบกันใหม่ก็ว่ากันไป แต่สิ่งนี้ทางยูเครนก็ไม่เสียหายอะไรมากเพียงแต่ว่ามันจะมีแร่ หายากอยู่ในซาโปริเซียกับลิมันอยู่ข้างบนนะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ทีนี้ใครจะได้ ไอ้ข้อตกลงนี้ก็คือรัสเซียก็บอกว่าโอเคผมจะยึดให้นะแล้วสหรัฐก็มาขุดเอา ก็จะเป็นไปได้นะครับรัสเซียขายให้ก็น่าจะออกในรูปนี้ นะแม้ว่าข้อตกลงแรกของยูเครนเนี่ยจะน่าดึงดูดใจก็ตามเนี่ยแต่ในพื้นที่นั้นเป็นของรัสเซียไง มันก็เลยอาจจะต้อง ก็คือยูเครนก็อยากให้สหรัฐมาไล่รัสเซีย แต่รัสเซียก็บอกเอาไม่ต้องไล่หรอกเดี๋ยวผมให้เลยนะครับก็เป็นข้อตกลงที่ทรัมป์น่าจะพอใจ มันน่าจะแบบนี้นะครับฟังดูแล้วมันก็จะโหดร้ายไปหน่อยแต่ว่าผมก็เชื่อว่าชาวยูเครนส่วนใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
80% เนี่ย เขาไม่ได้สนใจตรงนี้หรอก นะครับเพราะว่าเมื่อคุณอยากอยู่ตรงนั้นก็ปล่อยไปแต่ว่าเขาจะขอ ให้ทางสหภาพยุโรปเนี่ยเข้ามาดูแลให้เต็มที่แล้วเมื่อจบสงครามแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสนอเข้าเป็น สมาชิกสหภาพยุโรปกับนาโต้ได้นะครับแล้วก็อาจจะเร็วขึ้น ตรงนั้นก็ว่ากันไปที่เหลือก็ทิ้งเลย อย่างนั้นเขาก็จะปลอดภัยที่เหลือก็จะปลอดภัยอันนี้เป็นข้อแลกเปลี่ยนผมเชื่อว่าทางทรัมป์เนี่ยมองเกมแบบนี้ มันคงไม่ใช่แบบอื่น และอาจจะมีถ้าจะคุยยูเครนก็อาจจะบอกทรัมป์ว่า โอเคคุณยอมให้เราเข้านาโต้เร็วๆได้ไหมล่ะมี fast track หน่อยไหมถ้า fast track หน่อยผมยกให้หมดเลย เราไปว่ากันพอเขาเข้านาโต้แล้วเนี่ยต่อไปจะรบกันหรืออะไรต่างอีกรอบนึงนะเขายูเครนก็จะปลอดภัยละ นะครับ ทีนี้มันก็ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย โอกาสที่รัสเซียจะไปบุกยุโรปอีกรอบหนึ่งมันก็อาจจะยังมีง่ายขึ้นเพราะ ทรัพยากรเขามีอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางปูตินเนี่ย จะหยุดแค่นี้ไหม อยากที่จะบุกยุโรปถ้าบุกยุโรปเนี่ย เพราะเขาถือว่ายุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบการสงคราม บุกนิดเดียวก็จะยอมแพ้ละเหมือนก็ถ้าคิดว่าจะบุกยูเครนแล้ว3 วันจบอ่ะ ก็แนวเดียวกันเขาก็คิดว่าบุกบอลติกก็
ค่ะ
อาจจะวันเดียวจบด้วยซ้ำไปประเทศต่างๆเหล่านั้นจะยอมฟินแลนด์อาจจะนานหน่อยสักอาทิตย์2 อาทิตย์ ที่เหลืออาจจะไปถึงสวีเดนค่อยว่ากัน จะถึงหรือไม่หรือว่าจะเอาสวีเดนด้วยก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ปูตินจะต้องตัดสินใจ แต่ในภาพรวมเนี่ย ยังเชื่อว่าทรัมป์น่าจะกดดันยูเครนได้ นะครับถ้าอย่างนั้นมันก็จะสงครามยูเครนก็น่าจะจบ เป็นจบชั่วคราว เรียกว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะต่อไปเนี่ยยุโรปน่าจะเกิดสงคราม ถ้าเกิดจบเร็วนะถ้าจบช้าเนี่ยรัสเซียจะอ่อนแอจนไม่สามารถก่อสงครามได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องแลกกันนะครับ
อาจารย์คะแสดงว่า สิ่งที่ เป็นผลมาทำให้เกิดการเจรจารอบนี้หรือว่าการพบปะกันระหว่างสองผู้นำเนี่ยมาจากแรงกดดันของสหรัฐก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะตั้งแต่ภาษีไปจนถึงคำขู่เรื่องของเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ มันไม่ใช่ความปรารถนาหรือว่าความเจตนาของทางผู้นำรัสเซียเองที่ต้องการจะคุยด้วยความสัมพันธ์ที่ดี
ไม่ละครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทรัมป์ก็อยากจะทำตัวเองให้ มีคุณภาพในเขาเรียกอะไรเป็นผู้แคนดิเดตอะนะ มีอะไรล่ะมี เป็นผู้มีคุณสมบัติในคุณภาพคุณสมบัติในการที่จะเป็น ประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ นะก็เป็นอันนะ President of Peace นะประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่เขาอยากได้นะเพราะว่ามันเป็นทำที่เขาชอบแบบนี้ชอบอะไรที่หรูหรา เราก็ดูตามไปดังนั้น แต่ว่าการก่อเหตุจริงๆมันมาจากเมดเวเดฟนะครับที่เขาไปพูดเรื่องของ สหรัฐกับอินเดีย เห็นไหมสหรัฐอินเดียแล้วอินเดียแล้วสหรัฐก็เล่นอินเดียจริงๆเห็นป่ะ แล้วก็ทางเมดเวเดฟบอกว่าจะทำนิวเคลียร์นะตอนนี้บอกเอานิวเคลียร์เดี๋ยวมาฟาดกันเอาเรือน้ำเข้าไป แล้วก็จะคุยไหมถ้าไม่คุยเดี๋ยวก็เห็นกันอะไรเงี้ยนั่นเป็นขั้นตอนของมัน ดังนั้นผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวงานนี้นะเผลอๆจะจบนะ เผลอๆจะจบนะครับเป็นการจบอย่างไรก็จบพักรบชั่วคราว แล้วก็ทางตัวของ ยูเครนเนี่ยต้องพยายามเข้านาโต้ให้ได้ผมว่าเงื่อนไขเดียวเนี่ยที่ยูเครนจะยอมคือขอเข้านาโต้ด้วย fast track เชื่อว่าอย่างนั้นครับ
ค่ะทีนี้แสดงว่าถ้าถึงขั้นสองผู้นำมาเจอกันแล้วนะคะจะมาจากการ ข่มขู่หรือว่า มาจากจังหวะที่จะต้องคุยกันแล้วก็ตามเนี่ยนะคะอาจารย์แสดงว่าการจบสงครามรอบนี้จะเกิดขึ้นได้จริงๆใช่ไหมคะอาจารย์มองฉากทัศน์ที่เป็นผลลัพธ์จากการพบกันระหว่างทรัมป์และปูตินครั้งประวัติศาสตร์นี้ยังไงคะ
คือถ้าปูตินไม่คือเป้าหมายของปูตินเนี่ยก็คือขอให้ปลดอาวุธของยูเครน แล้วก็ไม่ต้องให้ตะวันตก ไม่ให้ตะวันตกเนี่ยส่งอาวุธให้ซึ่งทางเยอรมันเข้าไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ทำลายอาวุธให้หมดนั่นหมายความว่าต่อไปเนี่ย รัสเซียจะยึดยูเครนต่อได้ไอ้เรื่องเนี้ย มันต้องดูว่ายูเครนจะรับได้ไหม แล้วยูเครนกำลังคิดว่า จะยอมปลดอาวุธไหมเพราะปลดอาวุธก็เข้ากันเดี๋ยวปูตินก็จะมายึดได้ทั้งประเทศไง ซึ่งอันเนี้ยถ้าปูตินเลิกอันนี้ได้เนี่ยการเจรจาจะจบเลย หมายความปูตินหยุดแล้วไม่รุกต่อ แต่ถ้ายังมีท่าทีบอกว่า ให้ยูเครนเลิกนู่นนี่นั่นก็จริงมันมีถึงขนาดที่ว่าให้ใช้ภาษารัสเซียด้วยนะแกก็ไปไกลของแกอยู่นะ แต่ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่จบไง แล้วผมเชื่อว่าถ้าไม่จบเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่จะสะท้อนกลับไปถึงแม้ว่ามันจะไม่มีผลอะไรกับรัสเซียมากนักแต่คู่ค้าของรัสเซียจะลำบากไปหมดนะครับ แล้วก็จะโดนกันทั่วหน้าเลยทีนี้ไทยก็มีนะที่จะทำให้ชิ้นส่วนเครื่องบินอะไรเขาเนี่ยเดี๋ยวก็โดนจนได้นะครับ
แสดงว่าคือถ้าคุยกันรอบนี้แล้วหยุดยิงหรือว่าจบสงครามไม่ได้เนี่ย สหรัฐจะ กดดันรัสเซียอย่างหนักคือทางการค้าอย่างเดียวหรือว่ามีด้านความมั่นคงด้วยคะอาจารย์
เอาการค้าก่อนผมเชื่อว่าการค้าก่อนก็คือไปเอาประเทศที่เป็นคู่ค้าก็คือ เขาเรียกว่า third party นะฝ่ายที่3เอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
สหรัฐกับรัสเซียไม่มีการค้ากันมากมายไม่มีเลยแล้วก็จะดูภาษีนี่แทบจะไม่มีเลยเพราะเขายังไม่ใส่ภาษีลงไปในรัสเซียเลยใช่ไหม ยังไม่มีเลยนะรายชื่อไม่มีแต่เขาจะเล่นคู่ค้าก่อน
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ